ติแล้วเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแบบเปิดแบบปล่อยพื้นหรือว่าชาวบ้านเลี้ยงทั่วไปเนี่ยไก่มันจะ ไม่ค่อยจะไปไหนมันอาจจะอยู่ในล้าวโรงเรือนวนไปวนมานะฮะแล้วก็อาจจะจิกเพื่อนมันเพื่อนที่อยู่ในล้าวเนี่ยอาจจะก็ซึมซึมหงอยหงอย แล้วก็หงอนมันจะแห้ง พวกนี้ก็คืออาการไก่เครียดถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยก็ยิ่งเครียดมากเลยแล้วดูพฤติกรรมบางทีอาจจะก้าวร้าวไล่จิกเราเนี่ยก็คือว่าเครียดเหมือนกันแต่ถ้าในโรงเรือนระบบปิดเนี่ย เรา อาจจะเช็คปริมาณอาหารที่มันกินปริมาณน้ำที่มันกินหรือว่ามูลไก่ที่มันถ่ายออกมาถ้าถ่ายเหลวเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกได้ว่ามันเครียดหรือว่าจิกเพื่อนที่อยู่ในกรงเดียวกันเนี่ยอาจจะจิกก้นจิกหงอนเป็นแผลเนี่ยมันอาจจะแสดงอาการเครียดนะส่วนวิธีแก้เนี่ยเราก็อาจจะต้องดูเรื่องอุณหภูมิว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่าหรือว่าอาหารเพียงพอหรือเปล่านะหรือบางทีเนี่ยเขาก็ใช้เปิดเพลงให้ไก่ฟังนะครับไม่ให้มีสิ่งเร้าอย่างอื่นมาจริงๆแล้วการเปิดเพลงเนี่ยมันไม่ใช่กล่อมให้ไก่มันรู้สึกสบายหรอก มันลดสิ่งเร้าที่ไก่ไม่คุ้นเคยมากกว่าถ้าเราเปิดเพลงอยู่เป็นประจำเนี่ยไก่มันก็จะฟังแล้วหูมันจะไม่ได้ยินเสียงอย่างอื่นมันจะรู้สึกว่าเป็นภาวะปกติแต่ถ้าเราไม่เคยเปิดเพลงเลยแล้วมีเสียงโคมคามอึกกระทึกเสียงปังโป้งเนี่ยมีคนจุดพลุอะไรอย่างเงี้ย มันตกใจและมันก็จะเครียดเพราะฉะนั้นถ้าเปิดเพลงมันก็จะเสียงอื่นมันจะเข้ามาแทรกยากนะ ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เปลี่ยนไม่มีสิ่งเร้าสิ่งรบกวนอย่างอื่นไก่ก็จะไม่ค่อยเครียดอุณหภูมิก็เช่นกันอาหารถ้าขาดก็เครียดหรือว่าน้ำที่ไก่กินมันน้อยเกินไปไม่อร่อยน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารสชาติที่ผิดแปลกไปเนี่ยมันจะรู้สึกเครียดอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ไก่เครียดก็คือคนเลี้ยงหน้าตาแปลกๆใส่ชุดแปลกๆไปเนี่ยมันเครียดถ้าสรุปประเด็นเลยคือสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนไม่ใช่สภาวะที่คุ้นเคย มันจะทำให้ไก่เครียดอาหารที่กินไม่คุ้นเคยเครียด น้ำที่กินไม่คุ้นเคยเครียด คืออะไรที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไก่เครียด นะ ถ้าจะ ให้ไม่เครียดก็ไปดูคู่มือสายพันธุ์นะน้ำดีอาหารดีอากาศดีนะครับแล้วก็ไก่ก็จะไม่เครียดเลี้ยงได้แบบนี้ไก่ก็จะไข่ได้ เยอะอย่างที่เราต้องการเลยตามมาตรฐานสายพันธุ์เลย